ธรรมบรรณาการเรื่อง เราต่างก็ต้องตาย จากนิทานธรรมชาดกเรื่องอุรคชาดก ในอดีตกาลนานมาแล้วยังมีอุบาสกผู้หนึ่ง ชื่อธรรมิกะอุบาสกเป็นผู้มีความเลื่อมใสในพระรัตนตรัย รักษาศีลห้ามั่นเป็นนิจเลี้ยงชีวิตด้วยการทำนาทำสวนอันเป็นอาชีพที่สุจริต อุบาสกคนนั้นอยู่กับภรรยามีลูกชายคนหนึ่งลูกหญิงคนหนึ่งลูกสะใภ้คนหนึ่งและเด็กรับใช้อีกคนหนึ่งรวมเป็น6คนด้วยกัน อุบาสกนั้นนอกจากจะทำความดีด้วยตนเองแล้ว ก็ยังได้แนะนำพร่ำสอนคนทั้งห้าให้ตั้งอยู่ในศีล และให้เจริญมรณสติกรรมฐานกล่าวคือการนึกถึงความตายเป็นอารมณ์อยู่เสมอว่า อัทุวังเมชีวิตตังทุวังเมมรณัง อวสังมยามริตตพังมรณะปริโยสานังแปลความว่าชีวิตของเราเป็นของไม่แน่นอน แต่ที่แน่นอนคือเราต้องตายอย่างไม่ต้องสงสัยเพราะชีวิตมีความตายเป็นที่สุดดังนี้ไม่ได้ขาด พอถึงฤดูทำนาอุบาสกนั้นก็ออกไปไถนาเป็นประจำ เช้าวันหนึ่งอุบาสกก็พาลูกชายนำควายแอกไปสู่ท้องนาเพื่อไถนาตามปกติ พอไปถึงก็สั่งให้ลูกชายแผ้วถางหญ้าตามข้างๆทุ่งนาส่วนอุบาสกก็ไปไถนาอยู่ทางด้านหนึ่ง พอไถไปได้สักพักหนึ่งก็ได้ยินเสียงร้องของลูกชายจึงได้เหลียวไปตามเสียงโดยเร็วและก็ได้เห็นลูกชายของตนล้มลง อุบาสกจึงได้รีบวิ่งไป พอไปถึงสังเกตดูจึงรู้ว่าลูกถูกงูกัดเป็นแผลลึกฝ่ายลูกชายทนพิษงูไม่ไหวจึงขาดใจตายลงณที่นั้น พอตายไปแล้วก็ได้ไปเกิดเป็นพระอินทร์ด้วยอานิสงส์ที่ได้รักษาศีลห้ามั่นเป็นนิจและมีจิตระลึกถึงความตายอยู่เสมอ ส่วนอุบาสกผู้เป็นพ่อเมื่อรู้ว่าลูกของตนตายแล้ว ก็จึงได้พิจารณาดูศพของลูกตั้งแต่หัวถึงเท้าตั้งแต่เท้าถึงหัวด้วยหัวใจที่แสนจะอาลัยและรำพึงขึ้นมาว่า โอ้หนอคนคนนี้เมื่อยังไม่ตายเขาก็เป็นลูกของเราบัดนี้เขาได้ตายกลายเป็นศพไปเสียแล้ว จากนั้นอุบาสกก็กลับไปไถนาตามเดิมในขณะนั้นได้มีชายคนหนึ่งออกมาจากป่าเพื่อจะกลับเข้าหมู่บ้านอุบาสกเห็นแล้วจึงสั่งว่า ขอให้ช่วยบอกแม่บ้านด้วยว่าวันนี้ให้นำอาหารมาส่งเพียงสำรับเดียวและขอให้คนในบ้านออกมาพร้อมกันที่ทุ่งนาทั้งหมดด้วย ชายคนนั้นรับคำสั่งแล้วได้มาบอกให้อุบาสิกาผู้เป็นแม่บ้านรู้ทุกประการ ทางอุบาสิกาผู้ฉลาดก็รู้ทันทีว่า อย่างนี้แสดงว่าคงจะมีใครตายไปแล้วคนหนึ่งจึงย้อนถามว่าใครเป็นคนสั่ง ชายคนนั้นก็ตอบว่าอุบาสกผู้เป็นพ่อบ้านนั่นแหละเป็นคนสั่ง อุบาสิกาก็ทราบได้ทันทีว่าลูกชายของตนคงตายแน่แล้วพอนางรู้เช่นนั้นแทนที่นางจะร้องไห้กลับทำหน้าตาเป็นปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น จากนั้นก็จึงได้จัดเตรียมสำรับกับข้าวแล้วบอกให้คนในบ้านออกไปสู่ทุ่งนาพร้อมกัน ครั้นไปถึงก็ได้เห็นลูกชายนอนตายอยู่ก็ไม่ได้มีความโศกเศร้าเสียใจแต่ประการใด นางได้เชิญอุบาสกผู้เป็นสามีมาทานข้าวจนอิ่มหนำสำราญดีแล้วก็จึงได้คุยกันถึงเรื่องลูกที่ตาย เป็นเวลาพอสมควรแล้วจึงได้ช่วยกันหาไม้และฟืนมาก่อเป็นเชิงตะกอน แล้วก็พากันยกศพที่เขียวคล้ำเพราะพิษงูขึ้นสู่เชิงตะกอนมีการขอขมาโทษและเคารพศพตามประเพณีแล้วก็ประชุมเพลิงเผากันอย่างง่ายๆ โดยไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรกันให้มากมายนัก เสร็จจากนั้นก็พากันมายืนอยู่ณที่ควรเสียข้างหนึ่งมองดูศพที่กำลังมอดไหม้อยู่ในเปลวเพลิงนั้นแล้วต่างคนต่างก็ตั้งใจเจริญภาวนารำพึงถึงความตายว่า อายัมปิโขเมกายโยแม้กายของเรานี้แลเอวังธัมโมก็มีอย่างนี้เป็นธรรมดาเอวังภาวีจักต้องมีสภาพเป็นอย่างนี้เอวังอนัตติโตไม่สามารถจะล่วงพ้นความเป็นอย่างนี้ไปได้ สัพเพมัจจุวสังยันติสัตว์ทั้งหลายย่อมไปสู่อำนาจของความตาย อวสังมายามริตพังเราต้องตายอย่างมิต้องสงสัยมรณังตัมหิชีวิตตังเพราะชีวิตมีความตายเป็นที่สุด ในขณะนั้นพระอินทร์ได้รู้วาระจิตของคนทั้งห้าจึงได้เสด็จลงมาจำแลงกายเป็นพราหมณ์เฒ่า มีสมญาว่าอินทพราหมณ์เข้ามาสู่ที่นั้นแล้วถามว่า ท่านทั้งหลายพากันมาเผาศพของใคร ธรรมิกะอุบาสกตอบว่ามาเผาศพลูกชายคนเดียวของข้าพเจ้า อินทพราหมณ์ถามว่า ธรรมดาของคนทั้งหลายเมื่อลูกตายเสียเมียตายจากย่อมจะต้องร้องไห้กันยิ่งเป็นลูกชายคนเดียวอย่างนี้ด้วยแล้วก็ดูเหมือนจะยิ่งร้องไห้กันใหญ่ส่วนท่านเป็นอย่างไรจึงไม่ร้องไห้ หรือว่าคนที่ตายเป็นคนที่ท่านเกลียดชังอย่างนั้นหรือ ธรรมิกะอุบาสกก็ตอบว่า คนที่ตายเป็นลูกที่ดี ข้าพเจ้าแสนที่จะอาลัยรักและคิดถึง แต่เพราะการตายเป็นของธรรมดา คนเราเกิดมาย่อมต้องตายเหมือนกันหมด เมื่อตายแล้วก็ไม่อาลัยในซากเก่า แม้เขาเอาไปเผาก็ไม่รู้เหมือนงูลอกคราบ แล้วไม่อาลัยในคราบเก่า ฉะนั้นเหตุนี้ข้าพเจ้าจึงไม่ร้องไห้ อินทพราหมณ์ได้ฟังแล้วก็อนุโมทนาสาธุ แล้วหันไปถามอุบาสิกาว่า แม่นางเป็นอะไรกับผู้ตาย อุบาสิกาตอบว่า ข้าพเจ้าเป็นแม่ของผู้ตาย อินทพราหมณ์ถามว่า ธรรมดาของผู้หญิงย่อมมีใจอ่อน เมื่อลูกหลานตายย่อมร้องไห้กันวุ่นวาย ส่วนแม่นางเป็นอย่างไรจึงไม่ร้องไห้ อุบาสิกาตอบว่า การเกิดการตายเป็นของธรรมดา เป็นเรื่องของสังขาร เป็นเรื่องของใครของมัน ลูกของข้าพเจ้าคนนี้ ข้าพเจ้าไม่ได้ขอเข้ามาเกิด และเวลาเขาตายก็ไม่ได้อนุญาตให้เขาตาย เขาจะเกิดก็เกิดมาตามเหตุตามปัจจัย เวลาเขาตาย เขาก็ตายไปตามเรื่องของสังขาร เราจะพิร่ำพิไรรำพัน ร้องไห้หาสักเท่าไร มันก็ไม่คืนมา เหตุนี้ข้าพเจ้าจึงไม่ร้องไห้ อินทพราหมณ์ได้ฟังก็อนุโมทนายินดี แล้วอินทพราหมณ์ก็รวบรัดตัดตอนถามคนที่สาม คนที่สี่ คนที่ห้าต่อไปว่า พวกเจ้าหมู่นี้เป็นอะไรกับผู้ตาย เป็นอย่างไรถึงไม่ร้องไห้ คนที่สามตอบว่า ข้าพเจ้าเป็นน้องของผู้ตาย เหตุที่ไม่ร้องไห้ก็เพราะเห็นว่าการร้องไห้ไม่มีประโยชน์อันใด มิหนำซ้ำยังให้โทษหลายประการ คือเป็นเหตุให้เสียผิวพรรณ เสียกำลังกาย เสียกำลังใจ พาให้ทานข้าวทานน้ำไม่ได้ และเสียเวลาเปล่าๆ ส่วนคนที่สี่ตอบว่า ข้าพเจ้าเป็นภรรยาของผู้ตาย เหตุที่ไม่ร้องไห้เพราะเห็นว่าคนที่ตายแล้ว แม้เราจะร้องไห้หาสักเท่าไร มันก็ไม่สมหวังอยู่ดี เปรียบเสมือนเด็กร้องไห้อยากได้เดือนและดาวฉันนั้น เหตุนี้ข้าพเจ้าจึงไม่ร้องไห้ สำหรับคนที่ห้านั้นตอบว่า ข้าพเจ้าเป็นคนรับใช้ของผู้ตาย การที่ไม่ร้องไห้ก็เพราะเห็นว่าคนเราเมื่อตายแล้ว จะคืนมาเป็นเหมือนคนเก่านั้นเป็นไปไม่ได้ เปรียบเสมือนภาชนะหม้อที่ทำด้วยดิน เมื่อแตกแหลกเหลวไปแล้ว ก็ไม่อาจจะติดต่อคุมกันได้สนิทเหมือนเดิม ฉะนั้นเหตุนี้ข้าพเจ้าจึงไม่ร้องไห้ อินทพราหมณ์ได้ฟังคนทั้งห้าตอบคำถามซึ่งออกมาจากใจจริงอย่างนี้แล้วก็ได้อนุโมทนายินดี แล้วแสดงตนให้อุบาสกผู้เป็นพ่ออุบาสิกาผู้เป็นแม่และทุกคนได้เห็นว่าตนคือลูกที่ถูกงูกัดครั้นตายแล้วได้ไปเกิดเป็นพระอินทร์ ด้วยอานิสงส์ของการรักษาศีลห้าและเจริญมรณสติกรรมฐาน ตามนิทานที่ได้สาธกยกมาเป็นอุทาหรณ์นี้ เราจะเห็นได้ว่าคนทั้งห้าเป็นผู้มีจิตใจสูงมีความเข้าใจและมีความอดกลั้นเป็นอย่างดี ที่เป็นดังนี้ก็เพราะเคยได้ยินได้ฟังธรรมของสัตบุรุษมามากโดยอบรมบ่มนิสัยมาดีมีจิตใจตั้งมั่นโดยเฉพาะได้เจริญมรณสติกรรมฐานนึกถึงความตายมานานจนซาบซึ้งติดเป็นนิสัย เพราะฉะนั้นคนทั้งห้าจึงไม่มีอาการเศร้าโศกเสียใจหรือร้องไห้แต่ประการใด ด้วยเหตุนี้เราจึงควรมีสติระลึกถึงความตายอยู่เสมอจะได้ไม่ต้องเป็นทุกข์ในเวลาที่บุคคลอันเป็นที่รักตายจากกันไป